จากการที่ผมวิ่งทางลัดนะครับ ยูเทิร์นที่ หน้าเมตาโกรนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้าย ที่เซเว่นหนองข้องนะครับ แต่ผมก็วิ่งจาก สามแยกหนองข้องตรงนั้นเข้าไปประมาณ3 กิโล แล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย เข้าโรงเรียนบ้านควนนา โรงเรียนบ้าน ยางงามนะครับก็เข้ามาขับมาเรื่อยๆ นะ รถใหญ่สามารถสวนได้นะครับวิ่งได้สบายๆ แต่วันนี้ ไม่มีรถใหญ่สวนเท่าไหร่เลยนะครับผมแล้วก็ถนนก็โล่งมากเลย นะ ถ้าเปรียบถ้าผมวิ่งทางสายเอเชียหรือว่า สายสี่นะครับผม วิ่งตรงมาจากรัฐภูมินะ แล้วก็จะมาติดอยู่ที่ แยกสุวรรณนะครับแล้วก็ ติดหนักที่ แยกสุวรรณถึงแยกบางกล่ำเพราะว่าตรงนั้นนะครับวิ่งได้แค่2เลนนะ อีกฝั่งหนึ่งเลนหนึ่งก็คือวิ่งไปพัทลุงฝั่งนั้นถือว่า ไม่ค่อยติดเท่าไหร่วิ่งได้แต่ว่าอีกเลนหนึ่งก็คือจาก พัทลุงไปหาดใหญ่นะครับตรงนั้นเนี่ยรถจะวิ่งเต็มเลยนะครับแล้วก็จะมีคอขวด ที่ มีวิ่งได้แค่เลนเดียวนะครับเป็นคอขวดนะรถเข้ามา3ช่องจราจรนะครับพอมาถึงเข้ามายุบเข้ามาเป็น1ช่องจราจรนะครับ รถก็ติดมาก นะครับผมก็เลยไม่ขี้เกียจมานั่งรออยู่บนรถนะครับเพราะว่ารถติดเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงกว่าจะถึงหาดใหญ่นะครับผม ก็เลยเลี่ยงออกไปทาง โรงเรียนบ้านยางงาม แต่วันนี้นะครับก็ขี่เลยมานิดหนึ่งนะครับ ออกเลยโรงเรียนบ้านยางงามมาโผล่ที่ ไปโรดเฟอร์นิเจอร์นะครับก็คือสี่แยกบางกล่ำนะ แต่ว่าเวลา จาก รัฐภูมิ ถึงหาดใหญ่ก็ถือว่านะครับทำเวลาได้เร็วกว่านั่งแช่อยู่ในรถตอนนี้รถติดนะครับนะถ้าผมมาทาง แยก สายหลักหรือว่าแยกเอหรือว่าแยกเอถนนเอเชียหรือว่าสายสีเนี่ย ป่านนี้ก็น่าจะไม่ได้ออกมาหาดใหญ่ทีนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นทางเลือกนะครับสำหรับคนที่อยาก ไปทางลัดนะครับไม่อยากนั่งรออยู่บนรถเป็นเวลานาน นั่งรอแล้วมันเครียด นะครับแล้วรอแล้วค่ำด้วยนะครับก็เลยหาทางลัด นะเผื่อว่า คนที่กำลังหาทางลัดอยู่นะครับก็จะได้จะเป็นประโยชน์นะ ก็คลิปนี้ขอบคุณครับ